Bangun pangan bagus mo injang di dada. Ida, ida, bagus mo injang di dada. Ida, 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 bagus mo injang.
เธอเป็นโจรและ เธอเป็นโจรและเธอ เธอเป็นโจรและเธอเดินเข้ามาส่วนผมเป็นแค่พนักงาน เธอเป็นโจร
สวัสดีค่ะ ตี้นี้ว่างไหมคะ อยากเป็นผู้หญิงคนเดียวในตี้ค่ะ
ออกไปค่ะ
อยากเป็นผู้หญิงในตี้ค่ะ
เราไปซ้ำซุป
ทำยังไงดีคะ
ออกไปค่ะไปไหนก็ไปค่ะ
เราไปซ้ำซุปเอา
ออโต้อยากเป็นผู้หญิงคนเดียวในตี้ทำยังไงคะ
ก็มีแค่คนเดียวไง
วันช็อตคะอยากเป็นผู้หญิงคนเดียวในตี้ค่ะ
เธอ ไปไปไปไกลๆไปไปไป
ไม่ไม่เธอต้องเสียงแบบบีบจมูกอยากเป็นผู้หญิงคนเดียวในตี้ค่ะ
ไปไรมะนาวไหมหึ ไปเล่นคนเดียว ไปไปเลย
พี่ช่วยออกไปได้ไหมคะ อยากเป็นผู้หญิงในตี้อะค่ะ ถ้าแบบ
เสือกเสือกมายุ่งเหี้ยอะไรกับกูกูจะเล่นอย่ายุ่งปัญญาอ่อนนี่อยากเป็นผู้หญิงคนเดียวก็ไปไหนไปไปไปไกลๆ
แทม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 อยากใส่ Converse และเข้าไปเตะหน้ามึง ถีบสองตีนและกูก็เก๊กท่าหนึ่ง ฝากรอยตีนเอาไว้ที่แก้มมึงข้างหนึ่ง ตัวเอ้ยไอสัตว์มึงทำกูเป็นร่างหนึ่ง อยากใส่จอแดนวิ่งเข้าไปเตะหน้ามึงกระโดดถีบสองตีนและกูก็เก๊กท่าหนึ่ง อยากฝากรอย
คนด่ากูในวันนั้นมาเป็นผัวกูในวันนี้
สุขสันต์วันครบรอบสี่เดือนนะ ไอ้เอ๋อ
นี่คือเขาดาวของคนอื่น และนี่คือเขาดาวของผม
ดีเจ มันสุยา
ตอนเธอไม่มีใครไม่รู้ว่าฉันอยู่ตรงไหน ทำไมเราไม่เจอกันตอนฉันไม่มีใครไม่รู้ว่าเธอไปอยู่
I don't know what she was thinking, I know what I wanna see. That pussy open, then I tell her bring it back.